โอ้โห ค้างนะผมตอนนี้คือเกมผมค้างไปแล้วนะผมแล้วก็เด้งออกไปที่เรียบร้อย ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมาก เช่นแพ็กเกจ เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลย นอกจากนั้นยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ไปอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี หลักอีกเช่นเคย ก็คงจะเห็นหน้าต่าง ไอ ดี ทีมผมนะผมก็สำหรับคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายฟรีนะผมที่เปิดไม่ค่อยได้เรนเจอร์ดีๆเลย แล้วก็อยากจัดทีมเล่นในโหมด พี วี พี ให้อยู่ลีกสูงๆนั่นเองสำหรับทีมในรอบนี้ที่ผมมาจัดก็จะเป็นทีม combo ตัดแร่นั่นเอง ซึ่ง combo นี้ผมเป็น combo ที่ทำง่ายที่สุดแล้วก็หาได้ง่ายที่สุดสำหรับสายฟรีผมแนะนำเลยนะผมครับ combo นี้ ส่วนใครที่เป็นสายเติมผมแนะนำเป็น combo ตัวหนืดดีกว่าเนื่องจากว่าตัวหนืดในยุคปัจจุบันนี้จะเก่งมากๆครับผมอ่ะแต่ถ้าเป็นสายฟรีผมแนะนำเป็น combo นี้จะดีกว่านะผมเนื่องจากว่าหาง่ายแล้วก็สะสมง่ายหาได้จากแบบตู้กาชาทั่วไปเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวของอาบลาวไฟตัวของสเลดดุริยางหรือจะเป็นบอสเคนะผมแล้วก็ตัวของดารุมะก็ยังหาได้อยู่เหมือนกัน หรือจะเป็นซารีช็อตการนะผมอ่ะวันนี้ผมก็เลยนำทีมนี้นะผมมาทำเป็นทีมตัดแร่นั่นเอง ซึ่งทีมนี้นะผมอ่ะหลักๆแล้วที่ผมสร้างขึ้นมาก็เพื่อให้สายฟรีได้ดูนะผมว่าสายฟรีที่เกลือหนักมากๆ เปิดไม่ค่อ่าไม่ค่อยได้โคลาโบเก่งๆเลยนะผมอ่ะแต่สามารถยืนหลีกสูงได้นะผมโดยโดยการจัดทีมประมาณนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเกียร์ของแต่ละตัวกันก่อนเลยว่าผมติดเกียร์ยังไงให้บ้างนะผมเพราะว่าเกียร์แต่ละตัวผมก็ติดเป็นเกียร์ฟรีเลยนะผมอ่ะสำหรับตัวแรกเป็นตัวของเดียโบผมใส่เป็นเซตนี้เลยนะผมหลายคนน่าจะมีผมหรือว่าช่องหน้าจะเปลี่ยนเป็นไม้คาถาคริสต์มาสก็ได้ ส่วนตัวของบาวไฟผมใส่เป็นเกียร์ฟรีเลยนะผมอ่ะเกียร์ง่ายๆเลยก็เป็นเกียร์มาตรฐานเลย ส่วนตัวของสเลซลี่ถ้าใครที่ได้เกียร์แปดดาวในรอบนี้นะผมสามารถนำมาใส่ให้ได้เลย ส่วนตัวของบาวล็อกตัวนี้เป็นตัว damage ในทีมแล้วก็เป็นตัวความความสามารถในการตัดแร่เองอ่ะแล้วก็ตัวของดุริยางผมก็ใส่เป็นเซตเกียร์ฟรีเลยนะผมเซตนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะมีแล้วนะผมอ่ะอีกตัวนึงเป็นจอมันลิมูรุผมก็ติดเกียร์เป็นประมาณนี้เลย หรือใครจะใส่เป็นไม้คาถาปล่อยตัวเร็วก็ได้นะผมสำหรับช่องหน้า ส่วนตัวของโยมิตัวนี้ผมเอามาเป็นตัว buff ผมในจังหวะที่เราโดนพัดสวนนั่นเอง ทีม combo นี้มีข้อดีหนึ่งอย่างคือถ้าใครที่มีโยมิผมในเกมป้องกันจะค่อนข้างที่ได้แต้มเยอะมากๆผมเพราะว่าถ้าโยมิตายแล้วก็จะสุ่มติดความสามารถ last attack ในการสร้างอมตะนั่นเอง เนื่องจากว่าเราปล่อยเรนเจอร์ไปหลายตัวผมอ่ะมันต้องมีสักตัวหนึ่งที่สุ่ม buff อมตะขึ้นมาก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่าค่อนข้างที่คุ้มค่า ผมก็เลยใส่เป็นเกียร์เปราะบางไปเลย ส่วนตัวของบอสเคก็ใส่เป็นเซตเกียร์ฟรีเหมือนกัน ช่องหน้าก็เป็นดาวกระจายที่แจกฟรีผมอ่ะตัวของดารุมะอ่ะดารุมะผมใส่เป็น ถุงมือริวนะผมเนื่องจากว่าตัวของไม้คาถาผมเอาไปติดให้กับหลายตัวแล้วนะผมค่าก็เหมือนกับไม้คาถาเลยนะผมสำหรับถุงมือตรงนี้อ่ะก็ถือว่าหยุ่นๆละกัน ส่วนตัวของหน้าไม้ผมติดประมาณนี้เลยนะผมเดี๋ยวก็จะไปลองทดสอบกันดูเลยว่าทีมแบบนี้ผมจะสามารถตีแถวแถวลีกสูงๆได้ไหมผมตอนที่ผมตีก็เป็นช่วงที่ลีกยังค่อนข้างที่แบบโอเค แล้วก็ค่อนข้างที่แบบเก่งมากๆผมนี่ลีกแถวนี้คือโดนแน่นอนไม่ต่ำกว่าประมาณสิบชิ้นเลยผมอ่ะทีมแรกที่เราเจอก็เป็นทีมที่มีตัวบินผมครับทีมนี้ก็สำหรับทีมที่มีตัวบินเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเอาตัวกันบินมาใส่ผมตัวที่ผมจะเอาออกก็น่าจะเป็นตัวของ Sally Shotgun เนื่องจากว่า Ranger ตัวนี้เป็นตัว damage ผมอ่ะแล้วก็เป็นตัวที่พึ่งทีมได้แหละ แต่ว่าผมอ่าอยากจะเอาตัวกันบินมาใส่แทนผมเพราะว่า damage ผมก็มีบาวล็อกอยู่แล้วด้วยอ่ะอีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของ Inback M เติมเกมนะผมสำหรับใครที่ต้องการเติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกกว่าในเกมเป็นอย่างมากผมขอแนะนำเลยนะผมบอกเลยว่าแพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปด ruby ขายมาแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวจะมาลองตีกันที่ทีมแรกกันเลยว่าเราจะสามารถชนะได้ไหมทีมตอนที่ผมฟอร์มทีมตอนนี้ก็จะเป็นตัดแร่ทั้งหมดเจ็ดตัว combo กับตัวของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยอีกสองตัวนะผมเป็น combo ที่ ผมมองว่าหาได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่แบบเข้าถึงนะผมสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยนะผมสำหรับใครที่กำลังปั้นทีมผมแนะนำประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะสามารถชนะทีมนี้ได้ไหมทีมนี้ค่อนข้างที่แข็งแกร่งนะผมอ่ะถ้าใครดูก็คงจะรู้แหละว่าทีมนี้ค่อนข้างที่แข็งมากๆแต่ดูนะผมอ่ะเดี๋ยวก็จะเห็นได้ว่าทีมฝั่งตรงข้ามจะเริ่มปล่อยตัวไม่ออกเนื่องจากว่าทีมของเราเล่นไปทางด้านของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยกับตัดแร่นะผมแล้วก็ตัวตัดแร่ของเราส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ถึกเป็นพิเศษแล้วก็ยืนได้นานนะผมก็เลยทำให้ทีมของเราค่อนข้างที่ได้เปรียบนั่นเองเดี๋ยวก็คงจะเห็นนะผมว่าทีมของฝ่ายตรงข้ามจะเริ่มปล่อยตัวไม่ได้แล้วแล้วก็หลังๆมาก็จะปล่อยตัวไม่ออกนั่นเองอ่าก็จะเห็นได้ชัดผมว่าตอนนี้เริ่มแล้วนะผมเริ่มติดความสามารถทางด้านของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็เริ่มตัดแร่แล้วนะผมแต่ทีมฝ่ายตรงข้ามก็ยังยื้อเราได้เนื่องจากว่าทีมฝั่งตรงข้ามมีตัว damage นั่นเองโอ้โหบอกได้เลยว่าทีมนี้ค่อนข้างที่เอาลงยากมากๆผมแต่ถ้ายื้อไปสักพักนึงผมก็จะเริ่มเห็นผลต่างแล้วผมว่าทีมฝั่งตรงข้ามจะปล่อยตัวไม่ออกแล้วนี่บอกได้เลยว่า combo นี้ยังเป็น combo ที่ดีมากๆรวมถึง Ranger ตัวเก่าๆผมที่ยังแบบยังใช้งานดีประมาณนึงผมก็สามารถนำมาเล่นได้เหมือนกันอย่างที่ผมนำมาเล่นก็จะมีตัวของตุ๊กตาดารุมะผมนี่บอกได้เลยว่าชนะได้แบบ easy เหมือนกันผมเพราะว่าทีมของเราฟอร์มทีมเป็นทีมตัดแร่ผมทั้งหมดเจ็ดตัวเลยผมก็เลยทำให้ได้เปรียบในการชิงแร่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองอีกอย่างหนึ่งก็มี combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยอีกสองตัวอีกก็เลยทำให้ทีมนี้ค่อนข้างที่ได้เปรียบมากขึ้นไปกว่าเดิมผมนี่ ถ้าใครที่มีตัวดีๆอย่างตัวของสล็อตหรือว่าตัวอื่นที่มี combo ในการตัดแร่ก็สามารถเอามาเสริมได้ครับผมอ่ะอย่างเช่นทีมนี้ก็เล่นเหมือนกันครับผมจะเป็นทางด้านของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็ตัดแร่นั่นเองทีมนี้จะใช้ตัวตัดแร่ทั้งหมดสามตัวแล้วก็เพิ่มแร่ทั้งหมดสามตัวนั่นเองเดี๋ยวก็ไปดูกันในเกมกันเลยนะผมว่าเราจะสามารถชนะทีมนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมขอสลับทีมผมผมจะเอาตัวของมาร์คลุกออกแล้วก็เอาเป็นตัวของแซลลี่ช็อตกันเข้ามาแทนผมอ่ะก็จะเป็นตัว damage ธาตุไม้ผมอ่ะก็จะเป็น hyper แล้วก็เป็น ranger ธาตุไม้นั่นเอง เรนเจอร์ว่องไวธาตุไม้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารอบนี้เราจะสามารถชนะได้ไหมนะผมอ่ะบอกได้เลยว่าตาตะกี้ชนะค่อนข้างที่ง่ายนะผมถึงแม้ว่าเราจะเจอแบบอ่าทีมฝั่งข้ามกดหน้าบ้านแต่ถ้าพอยื้อไปสักพักหนึ่งนะผมอ่ะแล้วก็เรนเจอร์ของเราไม่ตายก็จะทำให้ทีมของเราค่อนข้างที่เก่งมากๆนะผมนี่บอกได้เลยว่าทีมประมาณนี้นะผมสามารถยืนได้แถวๆลีกมาสเตอร์ได้เลยผมก็ลองเล่นไปแล้วนะครับทีมนี้จริงๆผมก็ยืนได้ประมาณลีกมาสเตอร์สองเหมือนกันนะผมอ่ะเพราะว่าถ้าผมจัดทีมประมาณนี้ผมยืนได้นะผมแล้วก็ใส่เกียร์ดีๆผมก็ยืนได้แหละแต่ว่าผมไม่อยากจะเล่นทีม combo แบบนี้ผมหลักๆแล้วที่ผมอยากเล่นก็จะเป็น combo ตามใจฉันนั่นเองผมก็จะเล่น combo เท่าที่ผมมีละกันนี่บอกได้เลยนะผมทีมฝั่งตรงข้ามก็เล่นเป็นทาง combo เหมือนเราเหมือนกันแต่ว่าทีมตรงข้ามจะมีดีในเรื่องของ ranger นะผมถ้า ranger ดีก็อาจจะติด combo ความสามารถได้ดีมากกว่านั่นเองนี่แต่ก็เห็นได้ชัดนะผมว่าความแตกต่างก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากขนาดนั้นผมก็อยู่ใน ขอบเขตที่เราพอสู้ได้นะผมนี่แต่ก็ตามนั้นแหละนะผมเพราะว่าเขามีตัวฐานะของตัวตัดแร่ที่เก่งกว่าเราก็อาจจะนี่โอ้โหก็บอกได้เลยว่า ranger ก็มีผลแต่กับทีมผมแต่ว่าทีมของเราก็ถือว่าสู้กับเขาได้สูสีเหมือนกันผมครับทีมนี้ก็ไม่เป็นไรผมทีมนี้ก็ถือว่าแพ้ไปบอกเลยว่า rate การติด combo หนึ่งพัน หน่วยยังดีมากๆแล้วก็ยังเป็นทีมที่ผมแนะนำมือใหม่ให้ปั้นเหมือนกันทีมถัดไปมีตัวบินอ่ะถ้ามีตัวบินผมขอข้ามแล้วกันนะผมเนื่องจากว่าผมไม่อยากสลับทีมนั่นเองทีมถัดไปทีมนี้เล่นไปทางด้านของอ่ะทีมนี้ combo ไม่ตายตัวแต่ว่าน่าจะเก่งอ่ะพอสมควรเลยนะผมแต่ว่าเราไม่กลัวนะผมเดี๋ยวเราจะลองไปตีกันเลยว่าเราจะสามารถชนะได้ไหมสำหรับทีมนี้ อ่ะปล่อยไปแล้วนะผมอ่ะก็จะมี buff อมตะแล้วก็ buff วิ่งมันเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตานี้เราจะชนะได้ไหมตัวที่ผมใช้อาจจะเป็นตัวเปราะบางซะส่วนใหญ่นะผมเนื่องจากว่าทีม combo ในการตัดแร่นะผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ranger ตัวแจกฟรีแล้วก็จะเป็นตัวเปราะบางซะเยอะเลยนะผมก็เลยทำให้ ranger บางตัวของผมก็ต้องทนใช้ตัวแบบนี้ไปก่อนนะผมแต่ถ้าเราสามารถสร้างกลุ่มได้หรือว่าเกาะกลุ่ม ranger ได้แล้วเราจะเป็นทีมที่ค่อนข้างที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะผมนี่บอกได้เลยว่าเห็นผลชัดมากๆสำหรับทีมนี้อ่าแต่ถ้าทีมนี้นะผมถ้าทีมของเราติดเกียร์ที่เปราะบางแล้วก็ตายง่ายเกินไปนะผมจะทำให้ ranger ของเรายืนไม่ได้แล้วก็ combo ของเราอาจจะไม่ติดดีก็ได้นะผมอย่างเช่นทีมนี้เราก็เริ่มจะเห็นผลได้ชัดแล้วว่านะผมโอ้โหว่าเราอาจจะยื้อไม่ชนะก็ได้เพราะว่าเขามีตัวที่แบบติด meta เก่งๆค่อนข้างที่เยอะนะผมแต่เราก็ไม่กลัวนะผมอ่ะถ้าเราเจอแบบนี้โอ้โหเจอยัดหน้าบ้านแบบนี้น่าจะแพ้แล้วนะผมโอ้โห ก็มาเจอทีมของนาฬิกาปู่ผมอ่ะก็แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับทีมนี้ข้อดีคือถ้าเราติดเกียร์แบบอ่ายื้อนานๆทีมเราจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆแต่ถ้าเราติดเกียร์เปราะบางทีมเราก็มีโอกาสที่จะโดนสวนเหมือนกันทีมถัดไปที่เราเจอแถวแถวลีกนี้โอ้โหเจอแต่ทีมแข็งๆทั้งนั้นนะผมแต่ตัวบินเวลประมาณนี้ผมไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่อะเดี๋ยวก็มาตีกันเลยนะผมว่าเราจะสามารถชนะทีมนี้ได้ไหม เดี๋ยวก็จะให้ดูผลประกอบการผมว่าเราตีไปทั้งหมดอ่าประมาณห้าเกมนะผมว่าเราชนะไปประมาณกี่เกมกันแล้วก็เกมไหนบ้างที่เราแบบอ่าชนะแบบสบายๆเลยนะผมอ่าเดี๋ยวก็พาไปดูกันเลยอ่าตอนนี้คือเราเจอฝ่ายตรงข้ามยัดเยียดความพ่ายแพ้แล้วไหมโอ้โห รอบนี้ก็น่าจะเจอตัวของเอเลนกดยับเลยนะผมอ่าตอนนี้ก็เอเลนก็ถือว่าเป็นตัวที่แบกทีมสำหรับฝ่ายตรงข้ามมากๆแต่ก็ ไม่น่าจะโอ้โหเอเลนคือข้ามมาตีป้อมผมเลยนะผมตอนนี้คือต้องใช้ไอเทมแล้วแหละแล้วก็ใช้ไอเทมสวนตามปกติเลยนะผมอ่ะก็ทีมฝั่งตรงข้ามนี่ผมจะเห็นได้ชัดว่าพอทีมของเราตั้งกลุ่มได้ปุ๊บผมทีมฝั่งตรงข้ามก็จะเริ่มปล่อยรัวไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าไม่มีแร่ธาตุในการปล่อยเรนเจอร์นั่นเองหรือว่าแร่ธาตุในการเรียกเรนเจอร์ออกมานั่นเองอ่ะก็จะเห็นได้ว่าถ้าทีมของเรายื้อไปนานๆแบบนี้ผมก็จะมีแบบข้อได้เปรียบขึ้นมาทันทีนี่ก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ตะกี้ผมอ่ะเราก็ยื้อได้ประมาณนึงแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นผลแล้วผมอ่ะทีมฝั่งตรงข้ามก็เริ่มที่จะปล่อยเรนเจอร์แค่ตัวสองตัวนะผมแต่ตอนนี้คือต้องโฟกัสป้อมด้วยนะผมเพราะว่าเรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่แบบกระจอกเกินไปนะผมนี่เขาก็เริ่มที่จะเคาะบ้านเราแล้วนะผมตอนนี้คือเหลือแค่เราตีบ้านฝั่งข้ามจบก็ชนะแล้วนะผมนี่ก็ถือว่าชนะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ยากลำบากเหมือนกันแต่ก็ถือว่าเล่นได้นะผมตอนนี้เป็นช่วงอ่าประมาณกลางๆนะผมกลางๆสัปดาห์ลีกแถวๆนี้ก็เลยจะเจอทีมที่ค่อนข้างที่แข็งแกร่งทีมประมาณนี้นะผมถ้ายื้อได้แถวๆลีกนี้ผมก็มองว่าโอเคแล้วถ้าพอผ่านผ่านพ้นตรงนี้ไปนะผมมองว่า ไอ ดี นี้น่าจะยืนได้ประมาณลีกมาสเตอร์สามได้เลยสำหรับทีมนี้นะผมอ่ะก็ เดี๋ยวไปลุยกันที่ตาต่อไปกันเลยว่าเราจะชนะได้ไหมตาถัดไปทีมที่เราเจอทีมนี้ค่อนข้างที่แข็งแกร่งไปนิดนึงอีกทั้งเป็นทีมคนไทยด้วยนะผมอ่ะก็ขอรีเลยแล้วกันโอ้โหทีมนี้เป็นทีมโอ้โหมีตัวบินผมอ่ะถ้ามีตัวบินผมขอรีข้ามเลยแล้วกันทีมถัดไปเป็นสเลดทีมนี้เป็น combo ตัวนี้ผมอันนี้ค่อนข้างที่อันตรายเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งผมผมแนะนำว่าใครที่ฟอร์มทีมแบบนี้ผมแนะนำให้คัดทีมตีผมโอ้โหทีมนี้ก็ใช้เป็นตัวของอาโคดี้เทพีบุพาด้วยผมอ่ะซึ่งตัวนี้ก็เพิ่งทำ skill มาใหม่เหมือนกันแล้วก็เป็นตัวนึงที่ผมมองว่าใช้งานดีแหละแต่ว่าจะติดปัญหาตรงที่ว่าเรนเจอร์เป็นตัวเก่าแล้วก็ค่า status อาจจะไม่สูงทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ยืนไม่ค่อยนานผมเลยอาจจะทำให้ตายง่ายนั่นเองทีมนี้ก็เจอเป็นทีมตัวบินผมอ่ะส่วนใหญ่แล้วทีมตัวบินค่อนข้างที่เยอะสำหรับลีกแถวนี้ผมอ่ะก็บางคนก็ผมเข้าใจนะผมว่าเปิดไม่ค่อยได้เรนเจอร์ผมก็เลยใช้เป็นตัวบินแทนอันนี้ผมเข้าใจเลยผมอ่ะเพราะว่าผมเคยเป็นมาก่อนแล้วผมก็ใช้ตัวบินในการแบกลีกด้วยแล้วก็ค่อยๆเก็บสะสม ruby มาผมจนอ่าฟอร์มทีมได้จนจนถึงปัจจุบันนี้ผมอ่ะทีมอ่าเจอทีมของ บี เอ็ม โอ้โหทีมนี้เป็นทีมคนไทยผมอ่ะก็เดี๋ยวรีต่อแถวๆนี้จะเจอทีมคนไทยซะส่วนใหญ่เลยผมอ่ะทีมนี้มีตัว damage แล้วก็มีตัวของสล็อตด้วยโอ้โหทีมนี้อันตรายมากๆผมอ่ะทีมนี้มีตัวบินมีตัวของโอ้โหตัวบินค่อนข้างเยอะผมตอนนี้คือถ้าผมมีเจอทีมคนไทยผมก็อาจจะตีก็ได้เนอะอ่าก็เอาทีมที่เราพอสู้ได้แล้วกันทีมที่สูสีผม โอ้โหแต่ละทีมคือแข็งๆทั้งนั้นเลยนะผมโอ้โหลีกแถวนี้จะขึ้นแบบแถวๆแบบประมาณลีกเพชรหนึ่งนี่ค่อนข้างที่ตึงมือมากๆอาทีมนี้พอจะสู้ได้นะผมเนื่องจากว่าตัวภาคพื้นของเขาใช้เป็นตัวกันบินหนึ่งตัวนั่นเองเราก็เลยจะได้เปรียบในด้านของอ่าเรนเจอร์หนึ่งตัวนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเกมนี้เราจะชนะได้ไหมทีมนี้ก็แล้วแต่อ่าคนจะจัดเลยนะผมผมแนะนำว่าถ้าอยากจะจัดทีมประมาณนี้ผมแนะนำจัดเป็นตัวสมดุลทีมมากกว่านะผมอ่าถ้าจะใส่แบบประมาณผมก็ได้ผมไม่ว่าเหมือนกันเพราะว่าทีมที่ผมจัดมาก็ถือว่าเก่งแหละแต่ว่าต้องมีเกียร์ดีๆประมาณนึงนะผมโอ้โหตอนนี้คือผมเจอทีมฝั่งตรงข้ามกดยับเลยนะผมอ่ะส่วนใหญ่แล้วผมใส่เกียร์ที่ค่อนข้างที่เปราะบางด้วยนะผมโอ้โหค้างนะผมตอนนี้คือเกมผมค้างไปแล้วนะผมแล้วก็เด้งออกเป็นที่เรียบร้อยก็ตะกี้เกมเด้งนะผมโอ้โหบอกได้เลยว่าช็อต feel มากๆนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูผลประกอบการแล้วกันนะผมว่าผมตีทั้งหมดห้าเกมผมชนะไปกี่เกมกันนะผมอ่ะก็บางทีมก็ชนะง่ายบางทีมก็ชนะยากนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราชนะกันกี่ตากันชนะทั้งหมดสองเกมในสาในห้าเกมนะผมก็ถือว่าผลประกอบการถือว่าดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมแรกที่เราชนะทีมของเขาใส่เกียร์ประมาณไหนกันนี่บอกได้เลยว่าทีมฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เกียร์ที่แบบไม่ดีนะผมบอกได้เลยว่าเป็นเซตเกียร์ที่ดีมากๆแหละแต่ว่าทีมของเขาไม่ค่อยเน้นลดแร่นะผมก็เลยอาจจะแพ้ทาง combo ในการตัดแร่ของทีมผมนั่นเองอีกทีมหนึ่งที่เราแพ้นะผมทีมนี้บอกได้เลยว่าแพ้ยับยับเยินเลยทีมนี้เป็นทีมที่โอ้โหติดเกียร์ที่ถือว่าแม่นยำมากๆนะผมอีกทั้งยังใส่เป็นทีม combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยด้วยผมบอกเลยว่าทีมนี้ค่อนข้างที่แข็งแกร่งมากๆทีมถัดไปนะผมเดี๋ยวพาพาไปดูแล้วกันทีมถัดไปโอ้โหโอ้ก็มีดาบราชาจระเข้ด้วยนะผมแล้วก็มีเซตเกียร์เก่าๆแล้วก็จะมีเซตโดนแน่นอนของทักษะด้วยนะผมบอกเลยว่าทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งเหมือนกันทีมถัดไปทีมนี้เราชนะมาได้นะผมเป็นเลเวลเพียงแค่ ยู สี่สิบสี่ อาจจะเสียเปรียบในเรื่องแร่ธาตุของเรานั่นเองทีมนี้การติดเกียร์ถือว่าไม่ค่อยแบบถึงขั้นแบบเก่งนะผมอ่ะก็ถือว่าเป็นขั้นประยุกต์นะผมแต่ว่าบอกได้เลยว่าทีมนี้ค่อนข้างที่เก่งนะผมอ่ะเท่าที่ผมได้ไปทำการเล่นมาทีมนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแต่ว่าติดปัญหาตรงที่เปราะบางนั่นเองทีมถัดไปเป็นทีมที่เราเด้งออกนะผมอ่ะทีมนี้ก็เป็นตอนที่เราเด้งออกนั่นเองเรามาดูเกียร์เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเกียร์ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะผมอ่ะแต่ทีมนี้ถ้าผมยื้อไปสักพักนึงผมก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเหมือนกันสำหรับทีมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับผลประกอบการคร่าวๆนะผมสำหรับการจัดทีมประมาณนี้นะผมส่วนใครที่มีเกียร์ดีกว่านี้ก็สามารถประยุกต์ได้เหมือนกันถ้าใครที่มีเกียร์ดีมากๆผมผมบอกได้เลยว่าทีมประมาณนี้นะผมสามารถยืนประมาณลีก master ได้เลยหรือใครจะสลับตำแหน่งก็ได้นะผมหรือว่า เอาตัวของแสงมืดที่เรามีในคลังอย่างเช่นตัวของสล็อตนะผมอ่ะสล็อตก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆถ้าทีมนี้นะผมอ่ะมีตัวแสงมืดที่เป็นทางด้านของตัดแร่เพิ่มเข้ามาผมบอกได้เลยว่าโอ้โหจะเป็นอะไรที่เก่งมากๆเลยนะผมอีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของ Inback M เติมเกมนะผมสำหรับใครที่ต้องการเติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกกว่าในเกมเป็นอย่างมากผมขอแนะนำเลยนะผมบอกเลยว่าแพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ขายเพียงแค่ หนึ่งพัน พันสามร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ